สวัสดีครับ ชาวผู้ติดตาม follower ของช่อง YouTube อ่อนแก้ว Channel ทุกๆคนนะครับผม ก็คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่อัปโหลดก่อนหน้านะครับ ก็ที่ผมในหนึ่งในประเด็นที่ผมพูดไปก็คือ พออยู่บ้านใช่ปะเจอลูกค้าแบบ รับพอผมรับงานปุ๊บ เจอลูกค้ายกเลิกปั๊บอย่างเงี้ย คือพอผมลองออกมาวิ่งงานหางานอะผมก็วนเป็นสิบกิโลตามที่ผมพูดเลย แต่ผมไม่ได้ออกมาหลายวันแล้วอะก็คือแต่คราวเนี้ย วันเนี้ยผมก็เลยลองออกมาวนตามที่ผมเคยวนประจำอีกตามที่พูดไปในคลิปที่แล้วคลิปก่อนหน้า ก็คือออกมาวน วนตั้งแต่แน่ไปตามเส้นพระรามสี่ไปจนถึงสีลม อนุสาวรีย์ชัยพญาไทแล้วกลับมาที่อโศกเนี้ย ก็ไปไปทางไหนมั่งก็พูดไปในคลิปนั้นแล้วอ่ะก็คือวันนี้ก็ลองกลับมาวนอีก ก็ตามคาดครับ ไม่มีงานตามคาด ก็เนี่ย พอวนหางานก็ไม่ได้งาน แต่พออยู่บ้านอยู่บ้านได้งานบ้างนะ แต่สองสามนาทีลูกค้ายกเลิกเลย ลูกค้าไม่รอ เฮ้อ อยู่บ้านก็ไม่ได้งาน ออกวนหางานก็ไม่ได้งาน โดนทั้งขึ้นทั้งล่องครับ หลายๆคนก็อาจจะบอกว่าไอ้ฟุกไอ้เบลงั้นมึงก็วิ่งกลางวันสิกลางวันอะผมวิ่งอยู่แล้ว แต่นี่คือแบบผมมีแรงเหลือ ผมอยากวิ่งกลางคืนด้วยไง อันนี้ผมพูดถึงเฉพาะเวลากลางคืนไงครับ แต่กลางวันอะผมวิ่งอยู่แล้ว คุณไม่ต้องมาบอกผม ก็คืออ่ะผมผมพูดดักไว้ก่อนก็คือจริงๆอ่ะช่องผมมันเพิ่งทำมันเพิ่งสร้างผู้ติดตามไม่เยอะ แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตถ้ามีคนมาเห็นคลิปเนี้ยมันต้องมีคนพูดลักษณะนี้แน่นอน ผมเลยพูดดักไว้ก่อนเลย ว่าเนี่ยอ่ะผมก็ลองทำหมดทุกอย่างแล้ว มันก็ไม่มีงาน ก็เนี่ย เดี๋ยวตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณตีสามครึ่งแล้ว เดี๋ยวจะขอจบคลิปแล้วกลับบ้านนะครับณตอนนี้ผมอยู่กลับมาวนกลับมาตอนนี้ผมถ่ายคลิปอยู่ที่อโศกครับ ปากซอยสุขุมวิทสิบเก้า อยู่ตรงเซเว่นเลย เซเว่นปากซอยสุขุมวิทสิบเก้าครับ แล้วเดี๋ยวตอนนี้ขอจบคลิปแล้วเดี๋ยวขับรถกลับบ้านก่อนครับ จากนี่กลับบ้านผมประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรครับ ก็อย่างที่ผมเคยพูดอ่ะ อ่า ถ้าเกิดเนี่ย สมมุติถ้าเกิดว่าผมรองานอยู่แถวบ้านแบบเนี้ย แล้วผมต้องไปรับลูกค้าประมาณ สามถึงสี่ กิโลอ่ะ คือผมมารับลูกค้าประมาณแถวๆนี้แหละ หรือก็อาจจะรับแถวบ้านแหละ แต่แบบ ทางมันเลี้ยวมันคดเคี้ยวระยะทางรวมกันมันก็ สามถึงสี่ กิโล แต่สองนาทีสามนาทีลูกค้ายกเลิก คือลูกค้าไม่รอ ก็ ทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจากทำใจ แล้วก็ถ้า คนที่ใช้บริการ แกร็บไบค์ ช่วงเวลากลางคืนผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งค์คลิปก่อนหน้าไว้ที่ใต้ description ที่คำบรรยายคลิปนะครับผม แล้วเดี๋ยวทิ้งไว้ที่คอมเมนต์แรกด้วยเลยครับ สองที่เลย ก็ฝากกลับไปดูคลิปนั้นก่อนนะครับผม แล้วค่อยมาดูคลิปนี้ก่อนนะครับ หรือว่าจะดูคลิปนี้ให้จบก่อนก็ได้ แล้วค่อยย้อนกลับไปดูคลิปนั้นนะครับ ก็ถ้าใครดูมาจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ แล้วถ้าชอบจริงๆ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง YouTube อ่อนแก้ว Channel ด้วยนะครับ ก็สำหรับ Fluk หรือเบล เดี๋ยวขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผมขอขับรถกลับบ้านก่อนนะครับ ดูแล้วไม่น่าได้งานแน่ๆครับผมคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย